ไปต่อกันที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ดรหลวงพ่อแดงนันทิโย เปิดวัดอินทารามนะคะ รับนักท่องเที่ยวเข้ากราบนมัสการ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ หลังจากที่สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า คลี่คลายลงนะคะ ซึ่งหลังการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เบาบางลงค่ะ รัฐบาลก็ได้มีการประกาศเปิดประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นมานะคะ พระครูพิสิทธิ์ประชานาถหรือที่ชาวบ้านเนี่ยนะคะ เรียกกันว่าหลวงพ่อแดง รองเจ้าคณะอำเภออัมพวา และเจ้าอาวาสวัดอินทาราม ตำบลเมืองใหม่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ พุทธศาสนิกชนและก็นักท่องเที่ยวให้เดินทางไปกราบนมัสการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัด เช่น ปิดทองหลวงพ่อโตซัมปอกง อายุกว่า สามร้อย ปีนะคะ ภายในอุโบสถหลังเก่าที่สร้างคู่มากับวัดอินทารามค่ะ ซึ่งเป็นอุโบสถมหาอุดนะคะ มีประตูเข้าออกเพียงประตูเดียวที่เชื่อกันว่าสามีภรรยาหากต้องการจะมีลูกนะคะก็จะสามารถไปขอพรแล้วก็จะได้สมปรารถนา
อืม อ๋อครับ
นะคะ แล้วก็ กับการขอพรปิดทองพระพุทธเจ้าน้อยปางประสูติเบบี้บุตด้านะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สร้างจากคติความเชื่อที่ว่าพระโพธิสัตว์จุติจากดุสิตเทวโลกเสด็จปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา อัครมเหสีของพระเจ้าสุโธทนะแห่งกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ เพื่อขอเรื่องโชคลาภการค้าการงานและสุขภาพดีค่ะนอกจากนี้นะคะ ชาวประมงที่มาขอพรเนี่ยก็จะได้สินทรัพย์จากทะเลแบบเป็นกอบเป็นกำค่ะขณะที่ชาวบ้านทั่วไปนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะมาขอให้ลูกหลานเนี่ยสอบเข้าโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ขณะที่นักธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าก็ขอพรให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจค้าขายเป็นต้นค่ะ และยังมีอุโบสถหลังใหม่นะคะ ที่สร้างด้วยหินอ่อนทั้งหลัง บานหน้าต่างและบานประตูเป็นไม้สักแกะสลักสุภาสุภาษิตสอนใจคนส่วนใหญ่ มักจะมาทำพิธีลอดใต้โบสถ์สะเดาะเคราะห์ทำบุญไหว้พระเสริมบารมี โดยเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงเซียมซีนะคะ ที่นี่เขาก็ว่าแม่นมากด้วยนะคุณเป้
อื
อืม
ม
ไปฟังเสียงกันค่ะ
ทางวัดอินทรามก็ เปิดวัดเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อให้ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาเป็นต้นมา หลังจากที่ปิดการท่องเที่ยวของวัดอินทรามมาสองปีนะโยมนะโยมมาวัดอินทรามอันดับแรกโยมก็เข้าไปขอพร ศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโต สามร้อยปีนะโยม ขออะไรได้ดังใจปรารถนานะโยมนะเขาเรียกว่าวิสัยธรรมบวกวิสัยทัศน์หลังจากนั้นโยมก็มากราบขอพรหลวงพ่อพุทธเจ้าน้อยชาวเนปาลจะเรียกว่าเบบี้บุตด้านี่อันการท่องเที่ยว น่าทัศนาน่ามาศึกษามากนะโยมนะ ใครมาแล้วก็ติดใจจากนั้นโยมก็ไปต่อตลาดน้ำอัมพวาได้อย่าง สวยสดงดงามด้วยประการอย่างนี้สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญ รุ่งเรืองด้วยอายุวันนะสุขาโภคาพระปฏิทานอสานุบัติคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดชอบประกอบด้วยธรรม ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสความปรารถนา ทุกประการเทินขอเจริญพร
สา
สาธ
ธุ
ุ
ไหว้พระเสร็จครับท่านผู้ชมคุณโออย่าเพิ่งไปตลาดน้ำอัมพวาเพราะเดี๋ยวท่านจะพลาดของอร่อย
ค่ะ
ผัดไทยก๋วยเตี๋ยวส้มตำแม่ค้าพ่อค้ามาทำกันสดๆนะฮะ
อืม
หรือว่าที่นี่เนี่ยไปถึงจะให้อาหารปลาก็ได้
ค่ะ
นะฮะมีอุทยานมัจฉาปลาตะเพียนบริเวณท่าน้ำหน้าวัดคลองแควอ้อมนะครับปลาเพียบเลยเป็นหมื่นเป็นแสนตัวแล้วก็การคมนาคมทางรถที่สะดวกนะฮะวัดอินทารามยังมีท่าน้ำอยู่หน้าวัดคลองแควอ้อมนะฮะให้นักท่องเที่ยวที่มาทางเรือเนี่ยได้แวะกราบไหว้นมัสการได้ด้วยนะครับใครที่อยากจะไปเนี่ยแล้วก็เอ๊ยยังไม่รู้เส้นทางจะขับรถจะนั่งเรือดีนะฮะโทรถามเลยครับศูนย์
อืม
แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง ห้า เก้าครับ
คุณเป้ คุณรีบไปเลย
ครับ
คุณจะมีลูกคนที่สองเนี่ย
ดูสิฮะโอ้โห
ไปกราบขอพรท่านเลยนะ
เออเดี๋ยวเอาตัวเล็กคนแรกไปให้อาหารปลาก่อนชอบมากช่วงนี้
ใช่ไหม บรรยากาศดีด้วยนะคะ